เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเซฟจุดโทษได้ เช้ามาเจ็ดผม ไม่ต้องไม่ต้องมาขอบคุณ ไม่ต้องเลยนะฮะ ไม่ต้องมาขอบคุณนะที่อดหลับอดนอนช่วยเชียร์อ่าไม่ต้องเลยเพราะว่า เมื่อวานกูหลับเร็ว อ่าขออภัยผมไม่ใช่กู <laughs> เมื่อคืนนี้ไปดูคอนเสิร์ตนะฮะ ปืนและถนนอืมไม่ใช่ปืนและกุหลาบกุหลาบปลายปืนเอ่อ Guns and Roses นะไปดูป๋าแอ็กเซลโรสอายุก็ มากแล้วนะพลังเสียงก็ลดน้อยลงแต่ยังสุดตีนอยู่ต้องใช้คำว่าสดาวเลยน้องนะครับ คอนเสิร์ตก็ เต็มคาราเบลไปหน่อยนะก่อนเข้าเขาไม่ขายไง เขาไม่ขายน้ำบำรุงหลอดเลือดก็ต้องไปหากินแถวใต้ทางด่วนที่เมืองทอง กว่าจะเข้ามานี่ก็แฟดแล้วนะยืนอีกสองชั่วโมงกว่าประมาณสามชั่วโมงขากลับบ้าน รถติดอีกนะกว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ยเกือบเกือบตีหนึ่ง สลบเลย กินข้าวอาบน้ำสลบเลยอดดูเลยพวกพี่ๆนะครับเห็นได้ข่าวว่าส่ง ดาวรุ่งลงแบบ เต็มคาราเบลเหมือนกันสิบเอ็ดตัวเลยใช่ไหมฮะก็เลยทำได้แค่เสมอกับ ผู้มาเยือนจากลีกลีกวันนะก็ยังดีที่ คาเล นะเซฟจุดโทษได้ช่วยให้แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนะฮะ ผ่านรอบต่อไปได้สำเร็จแต่ ทีมใหญ่ๆจากลอนดอนนะครับ สูญพันธุ์กันเกลี้ยงเลยนะฮะจากฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอล นะใช้ตัวสำรองผสมตัวจริงบางคน ก็พลาดท่าพ่ายไบรตันคาบ้าน ท็อตแนมฮอสเปอร์ของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ฮะดูรายชื่อผู้เล่นโอ้โหทั้งแฮร์รี่เคนอีวานเปริซิตฮอยเบีย บิสซุมมา เรียกว่าลงกันมีมีเท่าไหร่ก็ขนลงไปยกเว้นตัวที่บาดเจ็บแต่ก็ไปพลาดท่านะแพ้ให้กับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ตกรอบไปอีก เวสต์แฮมนะก็ แพ้ตกรอบเชลซีเจองานหนักหน่อยก็แมนซิตี้เขาก็ไม่ได้ว่าเอา ชุดใหญ่เต็มอัตราศึกเชลซีก็ชุดผสมผสม ก็แพ้แมนซิตี้อีก นะครับฟูลแลมก็ไม่รอดวันก่อนเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่รอด สรุปแล้วทีมที่อยู่ในลอนดอนนะฮะแทบจะสูญพันธุ์เหลือ ทีมระดับ ดิวิชั่นต่ำๆอย่างชาลตันทีมเดียวที่ผ่านเข้ารอบต่อไปส่วนคืนนี้ครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะมี ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกพี่ๆจะพอมีน้ำใจช่วยเชียร์น้อนๆหรือเปล่านะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะเพิ่งฝากรอยแค้นเอาไว้หมาดๆถลุงแมนยูไปสามประตูต่อหนึ่งถามว่าเกมนี้ ควรจะเอาหรือเปล่า คุณจะจัดเต็มหรือเปล่าเอาตรงนะ คือด้วยความที่มันเป็นลีกคัพอ่ะมันเป็นแบบถ้วยที่แบบไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมาย อยากจะให้พักตัวจริงเอาตัวสำรองลงเอาเด็กดาวรุ่งลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แหมถ้าแพ้อีกถ้าคาบ้านอีกหรือถ้าไม่ชนะอีกอ่ะ นั่นเสียฟอร์มนะฮะเสียฟอร์มเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พูดยากแต่ผมยังเชื่อว่าเอริกเทนฮากอ่ะจะส่งตัวสำรองลงเพียงแต่ว่า ตัวสำรองของแมนยูมันก็ระดับหนึ่งนะครับก็เอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยต้องเปลี่ยนนะไอ้ดูบลัฟฟงดูบลัฟก้าเนี่ยให้ลงไปเลยทอมฮีตันให้ลงไปเลยแบ็คขวาใช้อารอนวานบิสก้าบ้างนะให้ดาโลมันพักบ้างนะครับหรือไม่ก็เอาดาวรุ่งลงไปเลยแบ็คซ้ายก็เป็นไทเรลมาลาเซียคู่เซนเตอร์นะฮะกัปตันแฮร์รี่นะครับเรียกความฟิตให้เขาหน่อยให้เขายืนเลยตัวจริงนะครับแฮร์รี่แม็กควายให้คู่กับ วิกตอร์ลินเดเลฟก็ได้อาจจะได้คุ้นๆหน่อยนะครับพักลิซันโดมาติเนสไม่พักก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตรงกลางพี่เกษมเอาออกก่อนนะฮะอายุมากแล้วอย่าให้ลงต่อเนื่องเดี๋ยวสัปดาห์สุดสัปดาห์นี้ก็มีเกมสำคัญอีกนะครับคู่กลางให้แม็กเฟรดไปเลยนะมาชดแม่งไปเลยเอาแม็กโทมิเน่กับเฟรดลงคู่กันเท่านั้นไม่พอมึงส่งดอนนี่ฟันเดเบกเข็นแม่งลงไปไอสัตว์เล่นหมาไม่ได้ก็ต้องเข็นลงไปให้ดอนนี่ฟันเดเบกลงอย่าเพิ่งเอาบรูโน่ลงข้างบนถ้าพี่โดเขา เขาเหงียนมากก็ให้เขาลงไปนะครับเขาเหงียนมากให้เขาลงไป แอนโทนีอิลันกาส่งลงไปอเลฮันโดกานาโชยังสดๆอยู่ส่งลงไปผลงานแข่งขันอย่าไปซีเรียสกับมันมันออกมาแบบไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ ที่ดีที่ทางที่ดีอย่าแพ้คาบ้านครับ